แรกกันในวันนี้ค่ะ หลายจังหวัดภาคเหนือตอนบนจัดกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นายสมศักดิ์อนุราชเสนาประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ถวายเป็นพระราชกุศลและถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาณวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธี จากนั้นนายสมศักดิ์อนุราชเสนาประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบเป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาณวัดเจดีย์หลวงวรวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่เพื่อถวายพระพรชัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ธรรมศาลาวัดป่าพุทธพจน์หริพุนชัยในพระราชูปถัมภ์ตำบลต้นธงอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนนายอัศสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยนางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีถวายถนนคอนกรีตเสริมเหล็กภายในวัดป่าและทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระราชวัชรสุทธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธพจน์หริพุนชัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นที่ลานบาทลานธรรมวัดป่าพุทธพจน์หริพุนชัยในพระราชูปถัมภ์ตำบลต้นธงอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนปลัดกระทรวงมหาดไทยนำข้าราชการศาลทหารตำรวจและประสบกนิกรชาวจังหวัดลำพูนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยการทำความดีถวายเป็นพระกุศล ที่ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอนตำบลจองคำอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคลและพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพลเรือนศาลทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจร่วมพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดศรีโคมคำพระอารามหลวงอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยานายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณรเพื่อถวายสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พระอุโบสถวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่พระโกสัยเจติยารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายคุณากรคดหิรันรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำคณะข้าราชการประชาชนทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดลำปางร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา โดยมีพระจินดารัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดลำปางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่ามีส่วนร่วมแสดงความรักความหวงแหนในสถาบันหลักของชาติแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระกุศลและพิธีถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโดยประชาชนชาวน่านเข้าร่วมพิธีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทย ที่วัดห้วยปากั้งตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเจ้าหน้าที่ศาลทหารตำรวจและประสบกนิกรชาวจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประสูติเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยพระองค์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านต่างๆเพื่อความผาสุกของอาณาประชาราษฎร์ทั้งในด้านสาธารณกุศลผ่านมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาอาสายามยากสภากาชาดไทยมูลนิธินภาในพระดำริที่เน้นช่วยเหลือและให้โอกาสทางอาชีพแก่ผู้ด้อยโอกาสอันเกิดจากผลที่ได้รับทางกฎหมายและด้านสังคมการประทานทุนการศึกษาสำหรับผู้ต้องการศึกษาต่อระดับมหาบัณฑิตด้านกฎหมายณ Cornell Law School มหาวิทยาลัยคอร์เนลประเทศสหรัฐอเมริกาและด้านกฎหมายซึ่งทรงมีความเชี่ยวชาญตลอดจนปฏิบัติพระกรณียกิจในการเสด็จแทนพระองค์เสมอมา